ตัว นะฮะมองไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่าใครติดไม่ติดเพราะฉะนั้นทุกคน
รุ่งสว่างนะครับจากรพสรพสตทุ่งโพครับ ท่านที่สี่คือนางสาวทิพวรรณยิ้มจันทร์จากโรงพยาบาลบึงนารางนะครับ ท่านที่ห้านายชาญณรงค์ทองสุขจากรพสตวังตะกูครับ ท่านที่หกนางสาวสาวิตรี จันเขียนจากโรงพยาบาลโพประทับช้างครับ ท่านที่เจ็ดนางสาวบุษยมาศรอดอินจากรพสตท่าขมิ้นครับ ท่านที่แปด นายพายัพจุนกลับจากสสจพิจิตร
นักรบเสื้อขาวนะครับ วันนี้น้องๆทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่กล้าหาญและก็ ทำชื่อเสียงให้กับ จังหวัดพิจิตรนะครับ
แต่มีมีภาพที่สสจที่เป็นด้านหลัง
ปลอดภัยจากการเดินทางและปลอดภัยในการทำงานและกลับมาสู่ภูมิลำเนาของเราด้วยความภาคภูมิใจ และนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยจะได้ปราศจากโรค โควิด สิบเก้า ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
เจดีย์หลวงพ่อเงินนะครับ พร้อมกับช่อดอกไม้ช่อโตๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักรบเสื้อขาวของเรา
สู้ๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
สู้นะครับสู้เพื่อชาวพิจิตร
ครับขอเสียง ครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องครับ
จับได้
ครับเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องครับ ขอเสียงปรบมือครับ เสียงปรบมือครับ ขอเสียงปรบมือ เสร็จแล้วเราจะได้เข้าสู่วาระการประชุมในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนครับคืนเวทีสู่วาระการประชุมในลำดับต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็ ไปเพื่อทุกๆคนค่ะคนไทยทุกๆคนนะคะในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ สาธารณสุขที่ต้องมีหน้าที่ดูแลสุขภาพประชาชนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่เราไปช่วยสมุทรสาครเนี่ย ไม่ได้ช่วยเฉพาะประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครที่เดียวเท่านั้นนะคะยังช่วย ประชาชนทั้งประเทศด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นการไปทำภารกิจเพื่อควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะคะไม่ให้ระบาด ไปทั่วโลกไปทั่วประเทศไทยนะคะเพื่อพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรของเราได้ปลอดภัยด้วยค่ะ
ถามจริงๆไปครั้งนี้กลัวไหม
แรกๆเลยก็กลัวนะคะ แต่ว่าเอ่อเมื่อตั้งใจแล้วที่จะทำงานหน้าที่ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
กลุ่มของพวกเธอนี่สมัครใจไปหรือถูกคัดเลือกไปครับ
สมัครใจไปค่ะ